รู้ไหมว่าในภาษากรีกเราสามารถใช้แค่คำกริยาพูดโดยที่ไม่ใช้คำนาม เขาก็รู้ว่าเราพูดถึงใคร ในภาษาไทยเราต้องใช้คำนามนำหน้าคำกริยาถึงจะรู้ว่าใครทำอะไร แต่ในภาษากรีกไม่ อย่างเช่นคำว่าฉันทำ เราจะพูดแค่ทำ โดยใช้คำแทนเฉพาะบุคคลในภาษากรีกแทนคำว่าฉันลงไป เขาก็จะรู้ว่าเราพูดถึงใคร จะยกตัวอย่าง ฉันทำ κάνω คุณทำ κάνεις เขาทำ κάνει พวกเราทำ κάνουμε พวกคุณทำ κάνετε พวกเขาทำ κάνουνε นั่นคือคำแทนเฉพาะบุคคลที่ใช้โดยที่ไม่ใช้คำนาม จะยกตัวอย่างอีกคำ คำว่าดื่ม เราจะต้องบอกว่าฉันดื่ม คุณดื่ม เขาดื่มในภาษาไทย แต่ในภาษากรีกเราจะใช้แค่คำว่าดื่ม ฉันดื่ม πίνω คุณดื่ม πίνεις เขาดื่ม πίνει พวกเราดื่ม πίνουμε พวกคุณดื่ม πίνετε พวกเขาดื่ม πίνουνε นี่คือคำกริยาในภาษากรีกที่สามารถใช้บ่งบอกถึงบุคคลได้โดยไม่ใช้คำนามนะคะ